สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋าก็มีแนวทางมาฝากสำหรับใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ มาชมคลิปของจ๋าแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ คือวันนี้นะคะมีแนวทางมาฝากก็คือว่า งวดที่แล้วนะคะได้เจ็ดเก้ามาใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เขาถูกกันไปเยอะอ่ะได้ได้ซื้อเขาเรียกว่าซื้อเสี่ยงโชคได้ห้าร้อยบาทใช่ไหมคะอ่ะห้าร้อยคูณเท่าไหร่เออนะคะ แล้วก็อ่าห้าร้อยนะคะ แล้วก็ได้เบอร์อีกเนาะอ่าหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันนะคะ อันนี้ก็คือเขาได้ไม่ใช่จ๋าได้นะ เพราะจ๋าก็ไม่ถูกเออเพราะว่าจ๋าส่วนมากจ๋าไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยเสี่ยงโชคเออประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ถามว่าชอบไหมชอบนะคะ ชอบตัวเลขอะแต่ว่าจ๋าจ๋าก็ไม่ค่อยเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อย เสี่ยงโชคกับแบบว่าเออไม่ค่อยซื้ออะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าชอบหานะคะ ข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ แล้วชอบชอบดูอะเออใครใครให้อะไรอย่างเงี้ยชอบมากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าในคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า งวดนี้เขาให้อะไรงวดที่แล้วเขาให้เจ็ดเก้าใช่ไหมแล้วคราวนี้นะคะมันมันฟันมาเยอะมากเลยสำหรับเลขในงวดนี้นะคะ ก็คือว่าฟันเลขเนี้ยจ๋าตัวจ๋าเองงวดที่แล้วเขาเข้านะคะแล้วจ๋าก็เลยดูเออแล้วทำไมงวดนี้ฟันฟันเลขนี้จ๋าก็เลยเออเอามาให้ฝากไว้ดีกว่าเพราะว่ามันแค่ตัวเดียวไงชุดเดียวนะคะ เลขสองตัวชุดเดียวนะคะจ๋าก็เลยเออน้อยชุดมากก็เลยมาฝากดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขประมูลนะคะ ที่หลายท่านถามมาเนาะอันนี้เอามาฝากในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเลขชุดนี้นะคะจะเป็นอ่าเลขนะคะมาตามสัญญาเลขรัฐบาลเนาะ อ่างวดที่ผ่านมานะคะ ให้มาก็เข้าเก้าเจ็ดนะคะ เป็นแบบเน้นๆเลยนะคะ เน้นๆหนักๆส่วนงวดนี้นะคะ ให้มาทั้งหมดหกชุดเช่นเดิมนะคะ ให้มานะหกหก หกเจ็ดนะคะหกเก้าเนาะแปดหก แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าซึ่งอ่าเลขชุดนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ เพราะว่าอ่าถามถึงก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อ่ะสำหรับเลขนี้ข้อมูลสามตัวบนสวยงามนะคะ อาจจะมีสองมีสามมีสี่มีห้าที่เข้ามานะคะ ตัดเลยนะคะสอง ห้า สี่ สาม ห้า สี่นะคะสอง ห้า สี่ สาม ห้า สี่เนาะ อ่ะสำหรับของเขียวเหนียวซับนะคะงวดนี้นะให้มาจะเป็นเลขหามนะคะ เลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าเนาะถ้าจะจับคู่ไปเรื่อยๆก็จะเป็นเลขหามด้วยเนาะเก้าเก้าสามนะคะเก้าสามสามเก้าแล้วก็เก้าเก้าสำหรับงวดนี้เนาะอ่าลอตเตอรี่ก็อย่าลืมไปจัดไว้นะคะอ่างวดนี้แม่ฟันไว้ให้ก่อนนะคะ งวดหนึ่งมิถุนาหวยออกวันอังคารแรมหกค่ำเด่นสี่กับเจ็ดตัวฟันเจ็ดสี่เก้าเนาะสองตัวสี่เก้า เจ็ดสี่ เก้าเจ็ดนะคะชอบก็ตามนะคะแต่ชุดเต็มก็มีนะคะก็แล้วแต่เราจะเลือก เลขประมูลนะคะเลขประมูลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะให้เด่นห้านะห้าศูนย์เจ็ด สามหนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์มาชัวร์นะคะสองตัวสามห้า เจ็ดห้า เก้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้านะอ่ะต่อมาของแอดนันนะคะซึ่งหลายท่านนะคะก็ถามมาเนาะก็จัดให้แล้วนะคะจัดให้แล้วเนาะ ก็ถ้า ตัวเน้นก็ดู mark ไว้เลยวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะคะอ่ะเห็นข้างบนสามชุดนั้นไหมคะอ่าหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่งกับสอง สาม สี่ ค่ะอันนี้ก็ตัวเลขเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะก็ให้ติดไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะต่อมา ออกแน่ๆเลยนะคะงวดนี้สามห้า สามหก แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งนะอ่ะอันนี้นะคะก็จัดไว้นะคะแนวทางเนาะต่อมา นี่หนุ่มการนะคะให้มาในงวดวันที่หนึ่งเดือนหกเนาะเป็นแนวทางนะคะสองสี่ สองห้า หนึ่งห้านะคะส่วนสองตัวเนาะหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งนะคะอ่าเลขชุดสามตัวเนาะก็เพื่อนๆชอบก็จัดได้นะคะ บอกไว้เลยนะคะรักนะสามสี่แปดเตรียมพร้อมกรีดนะคะอันนี้จะเป็นแม่น้ำหนึ่งนะมีแล้วก็ต้องแบ่งปันนะคะลอตเตอรี่นะคะแปดสามสี่ สามสี่แปดนะคะอ่ะคู่ต้นนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับของแอดหนึ่งนะคะก็ เป็นอ่า เลขล่างนะคะตารางแต่ถ้าให้เน้นจริงๆนะคะสี่เก้าซึ่งก็ อ่าไปชนกันกับแม่ฟันให้แล้วนะคะเจ็ดสี่เก้านะสามตัวเจ็ดสี่เก้านะคะสองตัวสี่เก้าอันนี้แต่จะเป็นเลขล่างนะอ่าข้อมูลนี้นะคะบอกไว้เลยเข้ามาแล้วสองงวดนะคะอ่างวดที่ผ่านมาเข้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่างนะอ่ามาดูล่างต่อมานะคะก็มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะคะอ่าอย่าลืมเก้าสี่ติดไว้เน้นๆนะคะเน้นๆหนักๆเก้าแปดอันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ จัดไปนะคะอ่ะเลขสี่เก้านะคะคือจัดได้เยอะก็จัดไปนะคะงวดที่ผ่านมานี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะถูกเจ็ดเก้า ห้าร้อยเบอร์อีก หมื่นสี่พัน นะคะส่วนลดได้แค่เฉียดพ่อไล่ เพราะว่าเป็นเลขบนนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นเลขบนนะคะก็ อ่ามันก็เฉียดไปนะอ่าแต่ถ้าเป็นเลข ล่างนะคะได้เต็มๆแน่นอนลอตเตอรี่นะคะงวดนี้จัดเก้าสี่สี่เก้า อ่ามาลีมาลีนะคะความน่าจะเป็นของสองตัวท้ายรัฐบาลงวดนี้นะคะสามห้า สี่ห้า สามหก สี่หกแล้วก็สามเจ็ด สี่เจ็ดรวมหกชุด ตัวรูดนะคะสามกับสี่นะคะ อ่ะสรุปล่างรัฐบาลไทยงวดนี้ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า อ่า เก้าสี่ นะคะ อย่าลืมเชียร์นะคะ จัดมาแล้วก็ต้องจัดไปให้คุ้มเลยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางด้วยเนาะ อ่าสำหรับเสือสั่งฟ้านะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า หนึ่งสี่ นะ เข้า หนึ่งสี่ เป็นเลขชุด สอง ตัวล่างสำหรับงวดนี้นะคะ เสือสั่งฟ้าจัดมาชุดเต็มนะคะ หนึ่งสามห้า นะ สอง ตัว สามห้า หนึ่งห้า หนึ่งสาม ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าเจ็ด เออ นะคะ แต่เลขสวยเลขชอบเนาะ แต่ หนึ่งห้า จ๋าชอบมากนะคะ ชุดของแพนแพนพารวยนะคะ อันนี้จะเป็นเลขสามตัวนะ เลขสามตัวที่จ๋าให้เลขชุดสองตัวนะคะ แล้วสามตัวนะ เน้นหกเจ็ดนะคะ เก้าห้า หกห้า แล้วก็หกเจ็ดนะคะ เน้น ซึ่งถ้าอ่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าก็จะมีห้านะคะ มีเจ็ดนะคะ ผิดหกไปนิดเดียวนะคะ อ่าสองตัวล่างงวดนี้ดังนั้นนะคะ วิ่งศูนย์กับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างนะคะ ศูนย์เก้าเน้นๆเลยเนาะ อันนี้จะเป็นชุดของแผ่นๆ ซึ่งถ้าใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่าน เดี๋ยวมาดูนะคะ สรุปตัวเลขชุดเดียวนะคะ ที่จะเน้นให้ฟันนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดูไปแล้วเนาะ ก็ พูดง่ายๆนะคะว่าถ้าที่เขาให้มานะคะ ที่เขาบอกว่างวดที่แล้วได้เจ็ดเก้ามาค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ ถูกถูกได้โชคมันค่อนข้างที่จะเยอะ งวดนี้เขาฟันเก้าสี่ เก้าสี่สี่เก้านะคะ แล้วคราวเนี้ยพอเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็เออมันจะเป็น เลขหลายๆชุดเลยอ่ะ อืมเขาให้เก้าสี่สี่เก้าแม้แต่แพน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 เองงวดนี้เขาฟันเก้านะคะเก้าศูนย์นะอ่ะแล้วก็ศูนย์ก็มาแรงนะคะศูนย์ก็มาแรง แต่บางท่านอาจจะมาบอกว่าเออตัวนี้ไม่มาตัวนั้นไม่มาอะไรเงี้ยอ๋อไม่มันมันไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันไม่แน่ไม่นอนดังนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูแนวทางนะคะ เอาไปจับใส่ตัวเลขที่ชอบนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ใช่ใช่ไหมคะอ่ะใครที่ชอบเลขวิ่งอย่างเงี้ยก็เอาไปจับกับตัวที่เราแบบว่า อ่างวดนี้นะคะชอบชอบศูนย์มากเลยนะคะ จะจับตัวไหนอ่ะแล้วถ้ามันมีแนวทางมานะคะ ให้เก้ามาก็เก้าศูนย์นะคะ หรือว่าชอบเก้านะคะ มีแนวทางมาให้สี่ก็อ่ะจับสี่ใส่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในในในคลิปนี้นะคะ ถ้าสรุป ถ้าอยากจะฟันตัวเดียวนะ ลองฟันเก้าสี่ดูนะคะ ลองฟันเก้าสี่ดู เผื่อว่านะคะจะมีโชคนะคะในงวดนี้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ และเข้ามาชมนะคะ ก็ขอให้ได้โชคกันไปเยอะๆเลยสำหรับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอให้เฮงเลยเอาตอนแรกไม่มีเสียงจักจั่นเนาะเสียงนกอีกแล้วนะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ใครอยากมาตัดกระหล่ำก็มาตัดช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าร้อนมากทุกวันนี้นะคะ พอแบบแกล้งมาเนาะประมาณเจ็ดโมงเนี่ยแดดโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เฮงทุกท่านสวัสดีค่ะ